นี่เด้อจ้าพี่น้อง ลักษณะของหมี่ล็อก เพิ่นเอิ้นหมี่ล็อก เพิ่นเอ่อเพิ่นมัดคั่นไว้นี่พี่น้อง มีล็อกหนึ่งล็อกหนึ่ง สองล็อกนี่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 เป็นล็อกเป็นล็อกอยู่นี่พี่น้อง เป็นหมี่ไก่ เป็นหมี่ไก่นะคะ เป็นหมี่ไก่หมี่ล็อก สี่สิบสามลำ ยี่สิบ ยี่สิบสามไผ่ประมาณยี่สิบสี่หลอด นี่นะคะ สังเกตว่า มีมันหลายลำ ไผ่มันสิน้อยลงมีน้อยลำไผ่สิหลายขึ้น คิดเป็นตรงนะคะต่อตรงเนาะคิดเป็นต่อตรง ถ้าผู้ใดเฮ็ดสองตรงก็เพิ่มเข้าไปนะคะ เพิ่มไผ่เข้าไปเนาะจากยี่สิบสี่ก็จะเป็น เอ่อยี่สิบสามไผ่ยี่สิบสี่หลอดก็จะเป็นเอ่อประมาณห้าสิบหลอดนะสำหรับสองเขา สองเขานะคะ ต้องแยกเขาด้วยพี่น้องต้องแยกเขาด้วยนะคะสามเขามันก็จะเปลืองกว่านี้นะคะ สองเขาก็จะประมาณนี้อืมยืนพื้นนะ อันนี้คือสองหลาหรือว่าสองเมตร จะพอพอดีแล้วพี่น้องเหลือก็เหลือบ่หลาย นะคะ ประมาณนี้มีล็อกเอามาฝากกันนะคะนี่คือมีล็อก อยู่ในหัวอยู่บ่ทันได้ปั่น